ดวงเรามันไอ้หนึ่งกับศูนย์ก็ติดกันเนาะพวกก็ว่าจะ
อืม
มันจะเป็น03อยู่เนาะ
อืม
พวกก็สงสัยอยู่
เรา03น่ะมันปู
งวดที่พูดถึง603 903
อ่า
โอ้สิมาถึงจนวิ่นจนในนางสำรองกลับบ้าน
เออ
แต่ว่า อันที่60เนี่ยอัน คำผู้เสียว่าไอ้ คันมันมีโอกาสซื้อลอตเตอรี่ว่าผู้ก็ติดทดลองมึงอันหลักร้อยนี่แหละจังสิแม่นตัวใด
เขาจะได้ไปใส่ละร้อยปูเป็น
ก็เสียในความฝันนี่ล่ะ
เอาหกไปใส่ แล้วก็เอา40นี่บ่ไปใส่หรือว่าปูจะซับหน้าซับหลังเลย
ไอ้ พระมันเป็นรูปลักษณ์
อืม
อาจจะเป็นซี่ก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
<laughs> เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย
ครับ
อืม
อาจจะเป็น460คือยังคนบ้านน่ะ
แม่นั่นเลยบ่ปู
<laughs> บาดนี้ถ้าสมมติว่านั่นเอาแบบอัน
โอ้
เสี้ยนสวัย <laughs> เราบ่อันเราบ่คิดหลาย
ครับ
เราสิเอาอันแปดได้
โอ
<laughs> ไอ้เห้รียญเหรียญเงินบ่
ครับ อืม
ครับ
เหรียญเงิน 8เหรียญ
ครับผม ปูนับเหรียญ
เพราะว่าพระสมเด็จส่วนหลายจะเป็นสี่กรอบนะกรอบสี่เหลี่ยมเลย
เอาพอสบายเอาบัตรอันมาให้กูเนี่ยดำๆมา เดี๋ยวสิให้
เห็นหาเฮงจับเลยบ่
ไอ้มหาเฮงจับลองมึง
ตึ๊ก สาธุเอาแม่นๆเด้อมาเองเด้อ
นี่แหละพี่น้องว่าจะจุดธูปก็จุดธูปปู่เม็ดเดียวนี่แหละที่เพิ่น
ครับอืม
ปลุกเสกให้ไปตั้งปีที่ผ่านมา
อืมจนฮอดปีนี้
ล่ อแล้วล่ออีกพอดี
อันไอ้เลขธูปเนาะ
ครับ
ของคนนี่ยังไม่ได้จุดมา
ยังครับ
อันนั้นจุดแล้วโอ้พอได้จุดเนาะ
บ่ได้จุดครับว่าจะจุดงวดนี้แหละปู่ว่ามันออกวันจันทร์เด้
วันจุด
ออกวันจันทร์มื้อนี้วันอะไรอย่างนะ
มื้อนี้วัน
อันนี้ก็วันจันทร์
นั่นแหละจุดมื้อแรกเนี่ยพอดีเหมาะ
เออ
<laughs>
เออแม่นละวันจันทร์นี่จุดมื้อแลงแล้ว
เออ
เอา
อืมเอา
ที่บอกวิธีทำนะ
อืม
ว่าไงปู่
หันหน้ามาตั้งผู้เนี่ย
อันหนาครับ
วันจันทร์นี่
ครับผม
ผู้ที่เริ่มแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุคุณเจ้าปู่เจ้าตาเจ้ายายที่รักษาภายใน บริเวณวัดนี้ ข้าพเจ้าเจ้าอาวาสวัดนี่ล่ะ ได้ พร้อมกับ ไอ้นาย อะไรชื่อเรา
นะ
นายพรุ่งครับ
นายก็
นายพรุ่งขันธวิชัย
นายพรุ่งไอ้
ขันธวิชัย
ขันธวิชัยเราอยากทดลองความสามารถ
อืม
ของ หรือ ความศักดิ์สิทธิ์ของภูมินี่ล่ะ
ครับผม
10 สิบปากเว้ากับพระเท้าตาเห็นดังนั้นขอให้เจ้าปู่เจ้าตาเจ้ายาย คือมื้อนี้เป็นวันจันทร์แล้วก็เป็นวันเกิดของเรา ก็ปู่ก็เกิดวันจันทร์เหมือนกัน
โอ้
ดังนั้นปู่ก็ ขอโตดี งวดประจำวันจันทร์คือกันเลขออกวันจันทร์ วันตรงกับวันที่1 เมษายน 2567ขอให้เจ้าปู่เจ้าตานี่จง
ครับผม
บันดลบันดาลเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1เด้อให้นาย รุ่ง
ขันธวิชัย
ขันธวิชัย
ครับผม
ข้าพระเจ้าเป็นเจ้าวาดอยู่นี่ก็ ขออวยพรให้เป็นผลคำอธิษฐานเป็นผลสำเร็จด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ปริตวานาเมตังสาเมตาปรันตาอวิจิตกิตาปริตังปนันโตสักเกกาเมจรูเปชิริสิขะระตะเตจันตาริเกวิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวานาคหาเนเชหะวัตุมหิเจเตภูมาจะยันตุเทวาจะระตาราวิสเมยะขะคันธปนาคาติตันตาสันติเจยังมุนิวระวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอายัมปตันตาธัมมัสสวนกโรอายัมปตันตาธัมมัสสวนกโรอายัมปตันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยันตุนิมิตตังอวมังการัญจโยจามนาโปสกุณัสสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะเวนะสเมนตุยันตุนิมิตตังอวมังการัญจโยจามนาโปสกุณัสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะเวนะสเมนตุยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะเวนะสเมนตุทุกขปัตตาจนิตุกาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจาเมหิสัมปะตังพุทธิสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิยาทานังกรันตุสัตทายาสีรังรักกันตุสัพพะตาภาวะนาพิรตาหนตุกัจจันตุเตวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส
สาธุสาธุสาธุ
เอากราบลง 3 ครั้งมา
มาลุ้นกันครับ FC ครับ
เอามือเบิ่งซ้ายนะค้นๆ3ครั้งแล้วหยิบมา หยิบไอ้ กระดาษอยู่ในนี่มัน1ชิ้น แล้วจังเอามาให้ผู้ที่เปิดให้
มือฟังซ้าย
มือข้างซ้ายของคุณนะ คนจะ คนออกมา เดี๋ยวผู้ที่เขียนไปจะไม่ติดลง ที่จะได้เลขตัวใดขึ้นมา
พี่น้องเป็นการเสี่ยงโชคเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
เบิ่งสิตรงกันกับเลข
หยิบอันนึงมาปู
หยิบมาอันนึงมันจะตรงกันกับ อันนั้นบ่ตรงกับเลขที่จุดไว้บ่ เดี๋ยวปู่จะเปิดให้
เสียงเบิ่งมื้อนี้อาจสิเสียงเบิ่งให้ตรงกันกับเลขธูปบ่มื้อแลง
มาแล้วพี่น้อง
เลขทูปมือแรง
ครับผม
นี่นะ
โอ้
สมความหมายเนาะ
โอ้
ตรงนี้เลย
เลข 6
โอ้ เลขหกพี่น้อง
นั่นนะ ญาติมันว่ามาตรฐานผู้ก็เลยเขียนว่า
ครับ ครับ
เลข6ไปพร้อมเอาตัวหนังสือกำกับพร้อมมันจะบ่มีปัญหาเนาะ
ครับบ่เขียนตัวเลขไว้พร้อม ครับผม ครับผม
ผู้มีสติผู้มีปัญญาอย่าให้มีปัญหานะ
ครับผม
เอาเช็ดตัวคือกำกับพร้อม
กำกับพร้อม
บ่ต้องว่าปีนหน้าไปหลัง
น้อยนึงเราเป็นนี่
ครับ
โซเชียลไทย
เดี๋ยวปู่ที่เขียนเลข6ไปก่อน
เอา
สีดำๆบ่มีบ่
เอาตัวแรก
อาจจะมาอีกเลยมัน
เลขหกเลยพี่น้องเด้อ
ของคุณจำมาเลยให้มันครบ
พี่น้องเนาะ
ตัวที่สองพี่น้อง
รอบที่สอง เด้
บ่แน่ที่แบบนี้
อ
ครับ
ผู้อันน่ะ เพราะว่ามันตรงกับไอ้เลขออกประจำวันเกิดแล้วนะ
ครับผม
จับมาหนึ่งต่อคุณเป็นคนจับมา
ครับผม
ผู้บ่ได้จับนี่
ครับพี่น้อง
ที่ไป ให้ผู้อื่นซอยเหลือตัวอีกจริง
<laughs> เอาดูตัวที่สองด้วยกัน
บารมีเต็มตัวที่สอง
ครับผม
โอ้
ห้า
รู้สึกว่าสวยอยู่ได้เลยตัวนี้
โอ้เลขห้า
หาบ่
พี่น้อง
พี่น้อง
อาจจะมาแน่นอน
65
แต่ว่าผู้ว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยมาเป็นหลักร้อยเดี๋ยว
อ๋อ
โอ
นี้
โอ้
ครับผมโอ้
ผู้เช่าหาดไปหลักร้อย
เอาห้าเป็นหลักร้อย
พี่น้องเอ้ยเอาให้
ก็สิเป็น560
ครับ
ก็ยังไม่ตัดสินใจโดยที่แน่ๆก็ได้สองตัวนั้นมาแล้ว
ครับผม
อ่ะ อีกตัวหนึ่งบอกปู
อีกตัวหนึ่งต่อ
เอาพี่น้อง65แล้วเด้อพี่น้องเด้อรุ่นตัวที่สามด้วยกัน เอา ถือใจ เอาปู
นี่คุณพุ่ง
เอาตัวที่สามพี่น้อง
เอาคุณพุ่งนะเอา
รุ่นตัวที่สามสิเป็นตัวไหนครับ
เป็นตัวใดเด้อ ผู้ตาเพิ่นประท่านให้ถูกต้องบ่
โอ้จะได้ไปเสียงโชคแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ไงปู หึ โอ้
เขาเป้าอยู่แต่ว่า
เฮ้ยเป็นไง
ก็เขาอยู่ในความฝันปูนี่แหละ
โอ
เป็นไง้
แต่ว่ามันหันบ่แม่นตัวตรง เด็ก
อืม
โอ
แปดพี่น้อง้ เอาพี่น้อง FC
อืม
568 โอ้ย658
568
อืม658พี่น้อง
658
658บัดนี้ไอ้คุณก็ไปจุดลองเบิ่งกันนะ
ครับผม
อืม
มันสิเป็นทำนองเดียวกันว่า
อืม
แต่ว่าอันของปูมัน60นะ
ครับผม
อ่า
แต่ว่าก็
มีสองตัว
คันขยายออกไป <laughs> มันก็มี8 อยู่ดอก
มี 8กับ6
<laughs> มันก็มี8กับ6กันล่ะ
อ่า
ครับผม
8 6กับ4กับ0นั่นเลขปูนะ
ครับ อืม
แต่ว่าปูก็ยิ่งไปที่60เม็ดเดียวนะ
ครับผม
อันนี้เลขคุณพุ่งงามขนาดนี้เลยนะ
ครับผม
ส่วนมากมันจะออกลอตเตอรี่นะ เลขทำนองนี่นะ
อืม ครับออกเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่
มันอาจจะเป็นเลขสเตทนี่นะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันบ่มีเลข7นี่
ครับผม
คันแม่นนั่นเอา7ไปใส่แท่นหามันก็เป็น675 678
ครับผม
นี่แหละความ
658หรือ 958
658 เนาะจะมาพาไปแปลแม่เจ้านำมาไปแปลโลกหน้า
โอ้โห เอาหัวขึ้นไป
นี่แล้วก็บ่สิเบิดหลายนะจะว่าบ่สิว่าโอ๊ย
เออ
พอสบายนี่อัน เราเว้าไปก็เอาตามแล้วก็เบิดย้อนเล่านี่ปฏิว่าอีกแล้ว
เอาบัตรออกมาเนี่ยบัตรฟุกย้อนเล่าสิว่าบ่ปู
อ่า เอาพี่น้อง
เออครับผม
จับโศกเสียงโศก
เดี๋ยวปูอันผูกแขนให้คุณปรุงกัน
อื ม
อันนี้เอาไว้บ่ปู
เดี๋ยวยังบ่ได้
ครับผมยังมันเลย
มันมีสองตัวพอบ่ปุ๊
บ่แยกขยายเป็นไอ้อะไรมันบ่ค่อยดี
เด้
เออ
มีกันไกลอยู่ไปทักเดียว
เออ
บ่เห็นเลย
658ได้อพี่น้องเด้อ
เห็นอะไรเห็นอะไร
ครับ
จับเสียงโศก เสียงดวง เนาะเพราะว่า
พศไอ้ที่ผ่านมาน่ะแต่ว่ามันเป็น มือสงกรานต์นะ
ครับ
ที่ปูว่านั่นคนนั่นร้อยเอ็ดที่ถึก200,000ที่ไม่อ้อยโทรไปนั่นรู้จักบ่ปู
ครับ
อืม
อ๋อ
ยิ่งไปให้เม็ดเดียว
ครับ
906เลขมันไปออกกันแล้ว906กันแล้ว
อ๋อ ครับ
ภายใน3ตัวเนี่ย ปูเลือกหลักเลขหามาเป็นหลักร้อย
โอ้
จะเป็น
ปูติด
650
ก็ยังตามตัวเลขปูนะแต่ว่าคนพุ่งมันได้จริงๆมากก็ดีอยู่
ครับ ครับ
ก็
568
อีกรูปหนึ่ง
อืม
เอามาเนี่ยเอามือบังซ้ายคนมา
อืม โอเค
กำนี้ไว้
โอ้ เอาพี่น้อง
แหลนมือมาได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมอิติลิติพุทธนิมิตังทิสวานาตังโอมอิติลิติพุทธนิมิตังทิสวานาตังโอมอิติลิติพุทธนิมิตังทิสวานาตังเอากำเขา อันนั้นก็มอบให้พ้นเมื่อพร้อมมัน
ว่า ที่มีซ่องความปู
มีซ่อง มีซ่องความตัว
เออ
ซ่องก็เอาไปใช้ปัจจัยนะปัจจัยมานำคนเนาะ
อืม <laughs> อืม พี่น้อง ได้โศกไงนะมาให้กระซื้อแล้วพี่น้องเด้อลงทุนเบิ่ง
ครับ
เนี่ย
อืม
ทดลองเบิ่ง
อ่า
568
อืม
6658
อืม
658
ลืม
อย่าไปลืมแหม
<laughs>
เอาต้อง
อ่า
เอาตามลำดับที่จะ
พี่น้องเนาะ
ครับ
เอาพี่น้อง FC ทุกท่าน
ตามรับที่
คือจัง
นี่เป็น
ได้
เลขปูเนี่ย
รูปแบบแนวทางครับพี่น้องของมหาเฮง
เนาะปูเนาะ
ไม่ขยาย
ไปจับมาพี่น้อง FC แล้วปู่เป็นให้เสียงไทย
บุกไปยิ่งไปคือ 60เม็ดเดียวเลย
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้ดวงมหาเฮงกำลังขึ้นครับพี่น้อง FC เพิ่นก็เลยให้จับสลากลองเบิ่งรูปแบบแนวทางก็คือ658พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาหาโชคหามาเนาะ
อืม
สวัสดีครับ
ครับผมเนาะเฮงๆปังๆทุกๆคน
ของคุณก็ล่อไปจังน้อยกันเพราะว่านั่น
โอ
อีเพนนี่กันมันอยากจะช่วย
้